สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บบักฮุ่งสุกไปกินนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ในนี้สุกอีกตัวนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ก็เหลืองแล้ว ก็ อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องเห็นบ่ ซ้ำเข้านี่ครับนี่ ก็คือนอนเลี้ยงลูกนะครับเอานี่ ค้ำไว้ซื้อครับพี่น้องนี่สุก มื้อนี้พอดีมาเลาะเห็นนะครับก็จะเก็บ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่บักฮุ่งสุกนะพี่น้อง หน่วยยังสินะโคตรหวานนะครับนี่หน่วยนี้ก็จะสุกแล้วครับนี่ หน่วยนี้ก็จะสุกครับพี่น้องนี่ ยังมีหลายหน่วยอยู่ครับส่วนส่วนที่มันสุกไปรอบก้อนนี่มาพี่น้องมันก็เน่าล้นเต็มอยู่บางส่วนก็นกมากินนะครับอันนี้ก็เหลือจากนกครับ มันก็สุกงามๆอย่างสิแหละ มื่อนี้เข้ามาเลาะพ่อนะผมก็ จะเก็บไปไอ้ไว้กินนะครับพี่น้อง ที่ละบักฮุ่งสุก อยู่ทุกมุมของสวนนะครับก็จะมีเต็มไปด้วยบักฮุ่งนี่แหละครับ ตัวใดเขาเขามาเห็นท่านเนาะครับมันบ่ท่านเนาท่านยังเขาก็เก็บกินครับก็ยังหน่วยนี่แหละเห็นไหมพี่น้อง สุกงามๆเลยเดี๋ยวผมก็จะนี่แหละพี่น้อง เด็ดให้พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่เห็นว่าพี่น้อง นี่งามๆจากต้นแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่เห็นบ่งามๆเลยนี่ หน่วยงามๆเลยเห็นบ่ นี่สิละ อันนี้ก็ใยแมงมุมเห็นว่าพี่น้องเนี่ย มันอาจจะแดดจังหน่อยนะครับอาจจะเห็นแบบสะท้อนจังหน่อยนี่พี่น้อง พอดีครับเนี่ย จังสี่ละหวานครับพี่น้องเนี่ยการันตีเลยเนี่ยความหวานเนี่ย เนี่ยแหละจังว่าสุกเด็ดจากต้นครับน้อยนี่ก็นี่ครับจะสุกแล้วนี่น้อยนี่ก็เลยนี่ หน่วยรุ่นซุ้มนี่เนี่ยพอดีครับบ่ใหญ่เกินครับนี่รุ่นซุ้มนี่พอดีกิน เนี่ยรุ่นนี้ก็พอดีเลยครับนี่ เห็นไหมครับ บ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยครับงามๆเห็นไหมพี่น้อง อาจจะแดดในจังหน่อยเดี๋ยวผมให้พี่น้องเห็นชัดๆนะครับนี่ละงามๆเลยพี่น้องนี่ เขาเอิ้นว่าเด็ดจากต้นแล้วพี่น้องนี่ งามๆเลย เสร็จแล้วครับบักฮุงทุกอนูของสวนนะครับมี <laughs> แต่บักฮุงหลายสายพันธุ์ครับพันธุ์สมนี่ก็เป็นฮอลแลนด์นะครับเนี่ยสมมตินี่ จะเป็นฮอลแลนด์นะครับแต่ว่ามันกะ บางเทื่อมันกะ มันปลูกหลายนะครับหลายต้นหลายอย่างบางเทื่อมันกะกลายนะครับ มันกะกลายเป็นแบบ รูปแบบอีกรูปลักษณ์หนึ่งนะครับของบักฮุงนะครับอาจจะ เขาเอิ้นหยังก็หน่วยมันอาจจะบ่คือกันนะครับบางเทื่อนี่ก้นมันจะออกแหลมๆบางบางต้นเนี่ยมันจะออกปุ่มๆนะครับแต่ว่า พอแม่พันธุ์มันก็คือฮอลแลนด์ครับเขาปลูกไว้หลายร้อยต้นนะครับแต่ละต้นขึ้นมากอะ หมากมันก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าพื้นเพของมันนี่จะเป็นฮอลแลนด์ครับ ฮอลแลนด์ผิวมันจะเรียบๆมนๆจังไงอย่างที่แหละพี่น้อง ผิวมันจะออกเรียบๆนวลๆนะครับนี่ผิวมันนะนี่ละ มันนี่เขามาเห็นกะมาพาพี่น้องเบิ้งจากวางจากข้าวนะครับสำหรับคนรักการเกษตรนะครับ อันไหนที่เขาอยากปลูกไปเลยครับปลูกทิมๆไว้เหลือกินเขาก็ได้ขายคือต้นนี้นะครับนี่ ปลูกทิมไว้เขาบ่บ่ได้ใครมาดูแลมันดีเลยกะ ดินมันสุดมันหยังมันล่มลง <laughs> ขนาดล่มมากก็ยังได้กินครับพี่น้องนี่มาก็ยังเต็มใส่อันนี้ดันดันไว้ครับ กะหลายครับตัวใดกินได้ก็กินตัวใดกินไม่ได้ก็ว่าเป็นหยังครับอยู่ในสวนนี่คือมันปลูกนะครับ ปลูกทิมทิมไว้ ก็ได้กินได้อีหยังนะครับ เห็นว่าพี่น้องก็ยังตำๆเตี้ยๆอย่างนี้แหละพี่น้องนี่อยู่ <laughs> ซ้ำเข้าเนี่ยแหละพี่น้องนี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาสั้นๆนั่นซ้ำนี่แหละพี่น้องเอามารีวิวบักหุ่งสุกให้เบิ่งครับงามๆนี่เหลืองๆนี่รับประกันความหวานแซ่บครับ เด็ดมาจากต้นเนี่ยครับนี่ขวัญมัน <laughs> เด็ดมาจากต้นว่าแม่นว่าไปเอามาเอามาใส่เด็ดให้พี่น้องเห็นจากต้นเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละผู้ใดพึ่งเข้ามาก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้นำครับ เพื่อพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปต่างๆนะครับ ในการทำเกษตรแบบลักษณะของพอเพียงแล้วก็พออยู่พอกินนะครับ มีความสุขกับมันในการเฮ็ด ครับเอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง